เบสคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีค่ะวันนี้หนูมาออกรถมือสองให้กับคุณพี่ประสิทธิ์นะคะหนึ่งมม้าขอไข่
โอเค
แปดสองศูนย์
เบสคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีค่ะพี่ประสิทธิ์วันนี้มาออกรถที่ไหนคะ
ค่ะ เบสคาร์เซ็นเตอร์ศรีนครินทร์
ที่เบส ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ศรีนครินทร์นะคะ คุณพี่ใช้เงินออกรถคันนี้ไปเท่าไหร่
อ่าสองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
สี่ร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยได้ของแถมอะไรบ้าง
เติมน้ำมันเท่าไหร่นะห้าร้อย
อ่ามีน้ำมัน
ฟรีห้าร้อยแล้วก็ฟรีสามเดือน ค่าสองสองหมื่นหนึ่งฟรีสามเดือนนะครับ
อ่าเดี๋ยวคุยสรุปให้เนาะ
โอเค
มีน้ำมันห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ
คูปองส่วนลดค่างวด สามพัน
อ่า
บาทห้าใบ สามพันบาทห้าใบเลยนะคะ
ต้อง โอเค
แล้วก็ยังได้ประกันพรบภาษีมิเตอร์
ครับ
ตรวจถังแก๊สเปลี่ยนผู้ครอบครองให้เรียบร้อยเลยเนาะก็
ครับ
ทำไมถึงมาเลือกซื้อรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์
เยี่ยม โอเคเยี่ยมดีมาก
เยี่ยมดีมาก เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมดีมากนะคะเยี่ยมดีมากรถดี
ครับ คนก็ดี
คนก็ดีนะคะค่ะยังไงขอให้พี่ประสิทธิ์ เฮงเฮงรวยๆ
ครับ
รับรถคันนี้ไปมีแต่ผู้โดยสารขึ้น
ครับผม
ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงเลยนะคะแบบติดต่อกันเลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ